สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีชาวแฟนเพจของครูซาร่านะคะ และสวัสดีไปถึงคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะมาทำซ่อมให้นะคะ ซ่อมให้ในเรื่องของการตัดภาพพื้นหลังนะ เพื่อที่จะเอา วัตถุดิบนางแบบของเราเนี่ยเอาไปแต่งภาพต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับไลฟ์ที่แล้วที่มีปัญหาไปเนาะก็ มาไลฟ์ซ่อมให้นะคะ ครั้งนี้ หวังว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของหน้าจอหลุดอีกนะคะ เดี๋ยวครูซาร่าขอเช็คภาพและเสียงก่อนนะคะว่า ภาพและเสียงชัดเจนดีไหมเนาะ เป็นไงเนาะ
ครูซาร่าขอเช็คภาพและเสียงก่อนนะคะว่า ภาพและเสียงชัดเจนดีไหม
ชัดเจนมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะ ขอบคุณโน้ตบุ๊กขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ต และขอบคุณโปรแกรมต่างๆที่ใช้งานนะคะ ก็ ตัดภาพพื้นหลังนะคะ ตัดภาพพื้นหลัง ง่ายๆ บอกเลยว่าง่ายจริงๆค่ะทุกคนมันง่ายจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามานะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อ slash ชื่อเล่นพิมพ์ทักทาย slash ชื่อเล่นมา แล้วก็ถ้าใครมีเพจนะ ใครทำเพจอะไรอยู่ ฝากชื่อเพจเอาไว้ได้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไปติดตามกันนะคะทุกคน จะได้มีการช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือติดตามเพจซึ่งกันและกันเนาะอย่างครูซาร่าเนี่ยก็มีเพจปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ออนไลน์สไตล์ครูพี่ปานะคะ ก็จะมาแบ่งปันความรู้นะคะ เกี่ยวกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การตัด ตกแต่งภาพ ตกแต่งคลิปวิดีโอเพื่อที่จะนำ ไปโปรโมทนะคะ ไม่ว่าคุณจะโปรโมทตัวเอง โปรโมทสินค้า โปรโมทแบรนด์ คุณอาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ คุณสามารถนำทักษะเหล่านี้นะคะ ไปทำภาพทำคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อโปรโมทให้กับธุรกิจของคุณได้นั่นเองนะคะ รวมไปถึงคนที่เป็นตัวแทนด้วยนะ เพราะว่าคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยก็ถือว่าทำธุรกิจเช่นเดียวกันนะคะทุกคน ไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวจะ ซ่อมสองอย่างเลยนะคะ คือตัดภาพพื้นหลังด้วย remove.bg นะ แล้วก็ตัดภาพพื้นหลังด้วยแอปพลิเคชัน Eraser นะคะ เพื่อที่จะเตรียมเอานางแบบไป แต่งภาพต่อ หรือเป็นการตกแต่งสินค้าก็ได้นะคะ ตัดภาพพื้นหลังสินค้าก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะทำ ภาพ สินค้าไปโปรโมทนะคะ ก็สามารถ ทำได้เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวครูซาร่าจะขอแชร์หน้าจอเลยนะคะ มาแล้วนะคะแอปพลิเคชัน Eraser ก่อนเลยเนาะเอา Eraser ก่อนเลย Eraser หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็คือ แถวบนสุดตัวกลางนะคะก็จะเป็น ตารางหมากรุกนะคะ Eraser แตะเข้ามาแล้วนะคะเขาบอกว่า load a photo นะคะแตะที่ load a photo นะคะ ปุ๊บ มาแล้วนะคะเราก็ไปเลือกรูปภาพนะคะที่เราต้องการมาตัดพื้นหลังเนาะสามารถ drop นะคะ crop เอาเฉพาะพื้นที่ที่แคบที่สุดนะคะแต่ระวังนางแบบจะแหว่งนะคะ แล้วก็ดันไปเลยค่ะ ป้าบ เหมือนเสกเลยนะคะเหมือนไล่เวทมนต์อันนี้ยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะคะทุกคน คุณพี่ปาใช้ iPhone นะคะอันนี้ระบบของ iPhone ก็จะตัดกริบเลยไม่ต้องแตะอะไรเลยแม้ว่าข้างหลังจะเป็นสวนจะเป็นภาพลายอะไรก็ตามนะคะถ้ามีคนคนเดียวนะถ้ามีคนคนเดียวเขาจะตัดให้กริบเลยนะแล้วก็ ลองดันไปแล้วเช็คผลงานนะคะวิธีการเช็คผลงานคุณก็ แหวกดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมจะมีปลอยผมที่มีต้นไม้ติดมานิดนึงเนี่ยสามารถลบออกได้นะคะแล้วก็ แต่ก็ไม่น่าเกลียดมากนะคะเห็นไหมอาจจะมีเพราะว่าผมเราไม่เรียบขอบไม่เรียบนะคะก็ ถ้ายังไม่พอใจสามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะแบ็กกลับไปแล้วใช้ เมนู manual นะคะ manual สเกลด้านล่างนะคะสังเกตสเกลด้านล่างนี้นะคะจะเป็นความ ใหญ่เล็กนะคะขนาดของยางลบนั่นเองนะคะก็ปรับให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะลบส่วนสเกลด้านบนนะคะ offset นะคะคือ ความห่างระหว่างนิ้วที่เราบังคับยางลบ นะเราใช้จุดข้างล่างเนี่ย เป็นจุดที่บังคับแล้วส่วนข้างบนคือยางลบนะคะ แล้วถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปไม่ต้องตกใจนะคะคุณสามารถใช้สัญลักษณ์ undo นะกลับมาได้ เนาะไม่ต้องตกใจก็ค่อยๆไปนะคะเพราะว่า งานที่ทำจาก Eraser จะเป็นงานที่ละเอียดอ่อนเนาะแล้วก็ ผลงานที่ออกมานั้นน่ะก็คือมันจะ ดูเป็นมืออาชีพมากๆนะคะแต่ว่า เราจะต้องใช้เวลานะต้องใจเย็นๆเนาะ ต้องใจเย็นๆตรงนี้ค่ะมันยังไม่เรียบร้อยยังไม่กริบ คุณก็ลบออกไปนะคะ มีสวนติดมาเล็กน้อย ย่อขยายภาพแหวกออกมาให้กว้างเลยนะคะ เพื่อดูความละเอียดของงานนะคะแหวกออกมาให้กว้างได้โดยใช้2นิ้วนี้นะคะ ใช้2นิ้วเนี้ยหุบอ้าหุบอ้าได้นะคะ แต่ต้องระวังนะ ถ้าเราแตะไปไม่พร้อมกันมันอาจจะเป็นการไปลบนางแบบ แต่ก็ไม่เป็นไร undo เอานะคะ เพราะว่า ครูซาร่า ขี้เกียจมาสลับไปสลับมานะคะ แต่ถ้าเราอยู่ที่เมนูซูมเนี่ย อันนี้จะไม่มีผลต่อการลบ ใดๆ แต่ถ้า อยู่ที่ manual นะคะ ก็ระวัง ถ้ามันแตะไปนิ้วเดียวเนี่ย มันก็จะไปแหว่งให้เห็นไหม เราก็ undo ได้นะจ๊ะ ไปลบขอบต่อนะคะ ที่ยังไม่เนียนอ่ะ แหว่งมากเกินไปนะคะ ไม่เป็นไร undo ได้ ลบแหว่งมากเกินไป แล้วก็การ ถ้า undo ไม่ได้หมายถึงว่าเราลบไปมามากหลายครั้งแล้ว แล้วทีนี้เราเพิ่งกลับมาเห็นว่าเฮ้ยนางแบบแหว่งอะไรเงี้ย เราสามารถไปที่ repair นะคะ ไปที่ repair แล้วก็ ไปคืนกลับภาพข้างในอะภาพของนางแบบที่แหว่งเอาคืนกลับมาได้ ก็ไม่ตกใจ ไม่ต้องตกใจเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นข้อดีของ Eraser ค่ะ บางทีแอปอื่นมันไม่สามารถ เอาคืนได้ แล้วบางแอปก็ undo ไม่ได้ และผลงานบางแอปก็ไม่คมชัดเท่านะคะ ถ้าอยู่ในซอกนี่ทำไงคะ ลองใช้นี่นะคะ ลองใช้ auto นะคะ ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถตัดออกไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าจะ auto แล้วเนี่ย มันจะหายไปเยอะเลย manual นี้เลยก็ได้นะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เห็นว่ามันมีสีเขียวอยู่ โอเค เนี่ยค่ะ ก็กริบแล้วนะคะ ทีนี้เราดันไปเพื่อเช็คผลงานของเราว่า มัน มีตรงไหน เรียบร้อยไหมเจอแล้วนี่ไง ตรงนี้เสื้อแหว่งไปนะคะ เรา back กลับไปซ่อมนะคะ เรา back กลับไปซ่อมนี่ไง มีรอยทะลุอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ repair ค่ะ แล้วก็ระบายกลับคืนมาแค่นี้นะคะ ตรวจเช็คให้ดีนะคะ ตรวจเช็คให้ดี เพราะว่าถ้าเรา save ไปแล้วเนี่ย ไปเจอทีหลังเราต้องกลับมาลบใหม่นะคะ กลับมาลบซ้ำอีกทีก็ได้ ถ้าเราดูแล้วว่ามันโอเคก็ save ไปเลยค่ะ เรียบร้อย ภาพที่เราตัดภาพพื้นหลังแล้วเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการใช้ remove bg ในการตัดภาพพื้นหลังก็คือ REMOVE ตัวนี้ไม่ใช่แอปพลิเคชันนะคะ เป็นเว็บไซต์ สามารถไป เข้าผ่าน Google Chrome เข้าผ่าน Safari ได้ แล้วก็ส่งเว็บไซต์นี้มาอยู่หน้าจอมือถือได้ เข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นเช่นนี้นะคะ เสร็จแล้วเราอัปโหลด Image เข้ามาเลยค่ะ แล้วเลือกรูปภาพเข้ามาค่ะ อยู่ในคลังรูปภาพของเรา รูปเดิมเลยนะคะ เพื่อที่จะดูผลงานนะคะ ใครเข้ามาดูเอ่ยนะคะน้องเอ่ยขอบคุณมากค่ะ ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมจอเข้าใจนะคะ กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆรู้ ความรู้เหล่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นทักษะที่สามารถต่อยอดเกี่ยวกับการทำงานทำธุรกิจของเราได้นะคะ ภาพเดิมเลยนะคะ เลือกไปเลยนะคะ แล้วก็ดูซิว่าเขาจะตัดให้กริบไหมนะคะ รอเขาประมวลผลสักครู่เนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ ดูสิคะว่าผลงานเขาโอเคไหม มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ จะแตกต่างกันนิดนึง แหวกดูนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ปลอยผมตรงนี้ก็ยังตัดให้นะคะ คือเขาตัดได้ละเอียดมากๆเนาะ แต่ความรู้สึกของครูซาร่าคือภาพของนางแบบเขาจะ ไม่คมชัดเท่าเดิมนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่สะดวกเลยนะ อันนี้ก็กลิบเหมือนกัน ข้างหลังไม่เหลืออะไรเลย ไม่ต้องซ่อมเลยค่ะ และก็ในแอปนี้นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยน background ได้เลย ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ คุณกดที่ Edit นะคะ ข้างล่าง นี่นะคะ จะมีเมนูให้คุณเปลี่ยนภาพพื้นหลัง เป็นอยู่ที่สวน อยู่ที่ งานวัดหรือเปล่าเนี่ย อยู่ที่ไหนดีล่ะ ไปที่อื่นก็ได้เห็นไหมคะ แล้วจัดความเบลอได้หน้าชัดหลังเบลอได้เห็นไหมคะทุกคน แต่ถ้าคุณจะไม่เอา background ก็ได้นะคะ คุณก็ เอา background ออกนะคะ เอา background ออกแล้วก็กด save ไปเลย back กลับไป กดดาวน์โหลดนะคะ เท่านี้เองนะคะ เท่านี้เอง แต่ถ้าเป็น iOS จะต้องกดบันทึกรูปภาพตรงนี้อีกทีหนึ่งกดแชร์ แล้วก็กดบันทึกรูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะเรียบร้อยแค่นี้เองค่ะ ทั้งสองรูปนะคะ จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูซิผลงานนะคะ นี่ไง จะมีสองภาพแล้วนะคะ ที่เราตัดภาพพื้นหลัง ภาพแรกจะทำด้วย Eraser ภาพที่สอง อันนี้ภาพที่ตัดด้วย Eraser นะคะ แล้วก็ภาพนี้ตัดด้วย remove.bg นี่ เห็นไหมคะ ก็แล้วแต่ว่า ใครถนัดแบบไหนนำไปใช้กันได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะครูซาร่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า จะมีประโยชน์นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับ ทุกๆคนที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะโลกออนไลน์ตอนนี้ทำธุรกิจได้ทุกสิ่งอย่างนะคะออกมาสร้างตัวตนออกมาสร้างแบรนด์ของตัวเองตัวแทนขายสินค้าหรือครูโค้ชขายคอร์สนะคะหรือคุณมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามคุณก็ต้องมีทักษะในการโปรโมททำการตลาดนะและสิ่งนี้นะคะเป็นพื้นฐานเลยนะคะที่คุณจะต้องทำเป็นเพื่อที่จะนำไปแต่งภาพโปรโมทหรือคุณสามารถนำไปเป็นอาชีพได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือคุณรับจ้างแต่งภาพก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ มีแต่ธุรกิจออนไลน์ คือเต็มไปหมดเลยเพราะว่าต่อเนื่องมาจาก โรคระบาดใช่ไหมก็ work from home กันประชุมกันก็ทำงานผ่านออนไลน์ประชุมก็ผ่านออนไลน์ present งานก็ present ขายโครงการขายโปรเจกต์ขายบ้านขายที่ดินอะไรก็ขายกันในออนไลน์ทั้งหมดใช่ไหมคะทั้งดังนั้นแล้วนะคะ พื้นฐานเหล่านี้ค่ะคุณนำไปต่อยอดได้เลยนะคะนำไปเป็นอาชีพแต่งภาพรับจ้างแต่งภาพยังได้นะคะ ครูซาร่าก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเป็นการไลฟ์ซ่อมอันเก่านะคะซึ่งมันมีอุปสรรคดูก็ไม่ต่อเนื่องนะคะก็มาดูไลฟ์นี้แทนนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากไลฟ์นี้นะ ก็สาระความรู้ดีๆอย่างนี้นะคะติดตามได้ที่เพจปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ออนไลน์สไตล์ครูพี่ปาไม่ใช่ครูพี่ปาแล้วเป็นครูซาร่าแล้วนะคะโอเคอย่าลืมติดตามนะคะไลฟ์หน้าจะมาสอนอะไร ก็แล้วเจอกันนะจ๊ะไลฟ์หน้าไปละบ๊ายบาย